บทที่สิบสองอธิตะปริยายะสุเอวามีสุตังเอคังสัมยังภะควาขะยายังวิหารติขะยาสีเลอัติงพิภ ah ูตสาอัตเสนะตัตทะลาโขภะควาพิภูอามาเตติสัพพังพิะเวอธิตังจินยะพิะเวสัพพังอธิตังจักขุง นิเเวอาทิตังรูปังอาทิตังจักขูวิญญาณังอาทิตังจักขูสัมผัสสอาทิโตดำปิทังจักขูสัมผัสะปัญญาอุปัตติเวตาณิยิทังตุขังวาทุกขังวาอาทุกขทุกขะมนุตมะตุขังวาทำปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง อาค้ ness, ah. mm ินาโตตกินาโมหกินาอาิตย์รชาติยาชาลามตัเนนะโทเกหิันีเทเวหิตเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสอทิตันติวัานโสทังอาทิตังัอาทิตตส โวตวิญญาณอาชิตังโสตสัมภะโสอาทิตโตยำปิทางโสตสัมผัสัพนเจียอุปัชเตเวทายังทุขังวาทุขังวาอาทุขวาทุขวาสุขังวาธรรปิอาจิตังเกณะอาทิตังอาทิตังอาคัจนาโตตัิณาโมคิณาอาทิตังชาติยาเลามาเนนะตเกห ปะเอเสห์ตุเขห์โทมนัสเสหิอ์ปุปายาเหิอาทิตันติวะตาเหหคานังอาทิตังคะคันธาอาทิตาวะหาวิญญาณังอาทิตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทัง ขานะสัมผัสสะปัญจยาอุปัชฌะติเวทะยิทังตุขังวาทุกขังวาอะทุกขะวะสุขังวาตัมปิอาทิตังเจนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโตคะกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปาลิ เทเวห ι, ิตุเขหิภทมนัสเสหิอุปาทาเสหิอาธิตันติวัทามิชิวหาอาทิตาลาษาะขัติวหาวิญญาณังอาทิตงชิวหาสัมผัสโส อาทิตโตยังปิทางหิวหาสัมผัสสะปัญจยาอุปัชฌะติเวทายิทางสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเอเะอาทิตตังอาทิตตังลาขาคินาโตข้าคินาโมหข้ินาอาทิตตังชาติยาชาลามะปาเนนาโตเกหิปิเวทเทเวหิ เขหิโทมนาเซหิอุปาอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิกายะอาทิตโตโภอภาอาทิตตากายยวิญญาณังอาทิตังกายยะสัมมาสโสอาทิตโตยัมปิทางกายยะสัมภัสสะปัญจยาอุปัชติเวทะ อทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะวะสุขังวาธัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังลาคกินาโตตักินาโมหักินาอาทิตังชาติยาชาลามะอะเนนะโสเกหิอะริเตเวหิทุกเกหิโูมนัสเสหิอุปาอุปายาเซ อาธิตันติวัฏาปามิวัโนธาทิโตธรรมอาธิตังวัโนวิญญาณอาธิตังวัโนสัมผัสโสอาิตโตยัมปิทางวัโนสัมผัสปัญจยาอุปัชฌติเวทายังสุขังวาทุกังวาอาทุกขามาสุขังวาตัมปิอาธิตังเกนาอาธิตังอาธิตัง ตาขก,กินาโตตกขี้นาโมหกักขนาอธิตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปะลิเวเจหิสุขัง,ขง,ขงสุเกหิโทมนะเสหิอุป,ปายาเสหิอธิตันติวะตาปิเอวังปัสสะปัสสังพิกเวสุตกวะาอาริยะสาวะโก จกขุสมิงปนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจากขวิญญาเนปีนิพินทติจากขุสัมัสเสปีนิพินทติยามปีทางจากขุสัมผัสสวันจียอุปัชติเวทายังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขะมาสุขังวาตุสมิงปีนิพินทติ โสตตาสมิงปินิปินทัติทาเสตุปปิญิปินทัติโตตวิญญาณนปินิปินทัติโสตสัมผัสเสปิญิปินทัติยำปิทางโสตสัมผัสสปัญจยาอุปัชฌะติเวตายิตังสุขังวาทุกังวาอัทุกขะมาสุขังวาตาสมิงปินิปินทัติกานัสนิงปินิปินทัติคันเท สุภินญิพินติคานาะบิณญ,ญาณปน,ปน,านะญญนปินิพินติคานาสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางคานาะสัมผ,สผัสสะปัญจยาอุปัชฌะติเวทายตังสุข,ขังวาลุกขังวาลูกขามาสุขสัขขงวาตัสสเบงภินิพินติจิวาหาปินิพินติอสุ อาศัยสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาณนภินิพินทติชิวหาสัมพัสเสปินิพินทติยำปีอังชิวหาสัมพัสส์ปัญจยาอุปัชฌติเวตาที่ต่างสุขังวาทุกขังวาอัตุขังวาสุขังวาตสุเมงิีนิพพินทติกายแยสมิงภีนิโทัพพินทติกายแวิญญาณนภินิพินทติกายสัมพัสเสปินิพินทติยำภีัง ายสัมผัสสะปัญจยาอุปัชฌะติเวทายังทุกขังวาทุกังวาอัตุขามาสุขังวาตสมิงปินิพพินธาติมานัสสมิงปินิพพินตัสิยามเมสุปินิพพินธาติมโนวิญญาณิปินิพพินธาติมโนสัมผัสโสเสปินิพพินธาติยามปิทางมโนสัมผัสสะปัญจยาอุปัชฌะติ เวทานิตังสุขังวาทุกขังวาอทตุขขมะสุขังวาตัสมิงพินิปินชาตินิปินทางพินวิรักชติเววิลาซาพิมุตชาติพิมุตตัสมิงพิญญาลาพิมุตตามิติยายังโหติกินาชาติวิอุส di tang hama jali yang katang kalani yang na parang ita ita ta yati pacana titi ita ma woja awat akawa atap mana tepi ผู้อาคว,วาโตอาปิตังพระอาปนินทุงอิทนัศมิงปิปัะนะเปยากะนัสม,มิงพันยะมาเนตตัสะภิขูสะหัสสะอนุปาสายะอสสะเปห จิตาจนี่จิตใจนี่วิมุตติจรูปสิบทที่ะะะสิบสามอนัตตลักษณะสุตังเอวามีสุตังเอขังสมัยยังบกวาพาลานาสิยังวิหารติอิสิปะเ,ธธเยอีกขัตอายตตะ,ตะ นาโกภคพกวาปัญจวัคคียภิโุอมันเตศรูปังพิขเวอนัตตารูปัญจเนทังพิขเวอตตาอัตาวิสังยิตังรูปังอาภาธายะสังวัตเตยะสัพเทสัะรูเป เอว ang, ังเมรุปังโอทุเอวังเมรูปังมาโอสิติยสมาจะโอพิกาเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาตายะสังวัตตินาจะดัพวะติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะอิ่ทังพิกเวอัตตาอาวิสสะนายทาิทังเวทนาอาภาทายาสังวัดเลยยาสัพเทหะวะเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาโหสีติยัตสัมากะขุภิกขเวเวทนาอนัสตาตสมาเวทนาอาปาทายะสังวัตตตินะจะอักอะติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเวทนาเวทนามาอาหสิติ สัญญาอนัตตาสัญญาอิทังพิกนาเวอตนะอะภะวิสสะหิทังสัญญาอาปาทายาสังวัตเยตยัเพเพหะจัสัญญาญ <c> า <oughs> เอวังเมสัญญาหตุตเอวังเมสัญญามาหสิทิยัสมาจักห Thích cầu về thân gia, An-nát-ta-ta-sa-ma-thân-gia-a-pa-sa-ya-ta-va-ta-ti-na-ca-tap-pa-ti, na ca tap pa ti thân gia e vang mê thân ho tu e vang mê ma aho ho ti ti ta ng ga la an nát ta ta ng a pi vi thang tu นาทิตังสังฆาลาอาปาสังวัตเตยุงสับพะสับเพศะะสังฆาลาเลสุเอวังเมสังฆาลาโอทุเอวังเมสังฆาลามะอะเฮสุนติยัสมาจะโขพิกขเวสังฆาลาอนัตตาปัสมาสังฆาลาอาปาทายะสังวัตตันตินาจัสจับพะติสังฆาเลสุ เอวังเมสังการาโหตุเอวังเมตังการ,รการมาเอศุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณนั่งจะมิทังพิกเวอ,อัตาอภิวิสส์จัยิตังวิวิญญาณังอภาษาสรรมะ เอยยสับเอเยสบิญญาเนอเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหติี่ทียะกษมาจะโคพิทาเววิญญาณังอนัตตาตัตมาวิญญาณังอาภาทายะสัมวัตตินะจะสัพพติวิญญาเนียจะบิญญาเนอเอวังเมิญ ญางโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหติตังกิมันญาท่าิกะเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยำปัญานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขงัง,ขง,ขงพันเตยำปันานิจังทุกขงัง วิปะวินามะธรรมรังกัลังโนตังทะมนุปัสสิตุงมามาเอตังมะมะเอโสหะมะสมนิเอโสเมอัตตาจิโนโหเหตังพันเตตังกินวันยะถาพิขเวเวระนานิจาวาอานิจจ วาติอนิจจาพันเตยำปัญานิจังทุกขังวาตังสุขขังวาติทุกขังวาติเตยัมปัญานิจังทุกขังวิปาริณามมะธรรม,มังกัลลังนนตังจะมันุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสิมิเอโส,มเ,อสมเ,อเมอาตาจิ โอ้เอตังพันเตตังกิงวันยาสาพิขเวสัญญานิจาวะอัน,นิจาวาติอัน,นิจาพันเตย,ยมปนานิจังทุกขังวาพันเตทุกขังวาติทุกขังพันเตยมปน,นานิจังทุกขงังวิปะนามะธรรมังกัลลานุตังจัสมนุปัสสิตุงเอตัง พ่อมาเอโสหะพระสมิเอโสเมอัตตาจิโนเอตังอันเตทัทงจินวันยะทะพิกาเวสังขาลานิจาวาอัพนิจาวาติอันิจา,าอนจาานจาันเตยัมปนานิจังทุกขงังวาตังทุกขงังวาติ ทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปลิินามาทำวังกนลังผู้ทำรู้ทั้งจัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหัมภัสสมิเอโสเมอัตตาจิโนเอหังพันเต ังกิมันยถาพิกเวปัญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาติวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขงังิปบาลินาหะมังกัลลังนุตังสัมมานุปสิตุเง,มามาเงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาจิโน เนตังพันเตตัสมาตัสมะพิกาพิกเวยังกินจิบุปังอาทิตทานาคาตะปัญจุปัจจุปันนังอัตถันตังวาพาหิตาวาอุราดิชาสุวาสุภุม,มาเน,นังวาปนิณังปนิตังวายันทุเล ตันติเกวาตับพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมนิเนเมโสอัตตาติเอวะเนตังยะถาปูตังสำมุวะปัญญาตาอะถาพังยากาจิเวทนาอติตนาคัตะปัจจุบนนา อัจันตาวาวะหิตาวาโอราติชาวาสุขุมาวะหินาวาปานีตาปายาสุเรสันติเกวะตัปพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตะละอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมะปัญญายะอัตถัง ญาข้าจิรัญญาอาทิตนะนะขตะปัจจุบันนาอาจันตาวาภาิตาวาอุราดิจาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวาสยาสุตูเรสารดิเกวาตภัณยาเนตังวะมะเนตุหะวัตตมิ นาเมโสอัตลาอัตติเอวะเมลังมหาถาปูตังสัมวัปัญญายาหักพังยาเกจิสังถาลาอัติตานะทัตตะปัจจุบันาอัชันตาวาพหิทาวาโอลานิจาสุขุม,มาวาหินาวาปณิตาวา ภูเลตันติเกวาตพะสังขารเนตวะมะเนโสหามัตสเมนะเมโสอัตตาติเอเอวะเมวะยะถาปูตังยัมปะถมวะปัญญายะถาตัพัง ウィンヤナン、アティタナ、カタ、パチュパナ、アチェンタワー、アイ、イタワー、オーラリカワ、トゥクマワイナ、パニタ、パニタンワ、ヤントレー、ダニケワ、アッハン、ウィンヤナン、ネタン、ワナネツオ、ハマツミ、ナメツオ、アタタ、デ、ウワネタン。 ยะถาภูตังองมาปัญญายะทัตพังเอวังปัตสังพิกาเวสุตตะวาอะติยะสาวะโกรูปัสตมิงนิพินทติ เวธนาญาปินิปินทศติสัญญาปิสัญญาญาปินิปินทศติสังขารเอสุปินิปินทศติวิญญาทัศมิมพินิปินทศตินิปินทังวิรัตติวิสาคาวิมุจจติวิมุตติมิงวิมุตต ีตยานังหูติขีนาชาติผู้ติังอามวะชาติยังตตังกลานียัางอะไร l a n อ at ต t a y าติปัญานาติติอิทมโอ พักวาอัตตะมานาปัญจวัคคียาปูตาพักวะโตภาสิตังภาสินันตุนันทุงอิมังตม,นววนนตมินจะปนาวเวสทายากรณีนัตมิงปัญญามาเนปัญจวัคคียานังพิกะุพิกขูนัง อนุภาพอายะอาธาเวนิจิตตานิพิมุตจิงสูติ